ว่าอีเมซอนหามยังพี่น้องจ้า
ขับคุยกันได้พี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้อง
การยามน้ำใหญ่ชอบไปอยู่ซื่อ
อาบเย็นเย็น
<laughs> หาแบบนี้นะมือหนึ่งประมาณ 4 ลบหา
เออ
ก่อน
ลบ
ไม่ใช่มันชุกบ่
อุ่นก่อน อุ่นชุกแรงอุ่น เขาทอดแรงอุ่นก่อน
เพิ่นมาแวะซื้ออาหารพี่น้องจ้า
โดย อาหาร
กราบสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง นี่แหละไปซื้ออาหารไปกิน ตอนปั้นเช้าพี่น้องเลย
ดำนา ปั้นเสาบ่นี่นะ
โดย
ไม่ได้เฮ็ดฮอนบอก
ว่ายังไม่ได้ปั้นเสา
ถ้าจะไป
ยักษ์ที่ท่านเขาป่าเฮ็ดป่าฮอนยังมาเลย
กินหวานเห็นนะโอ้ยก่อนมากินทุกเห็ดเห็ดจะได้จัดเจนจัดเจน
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกออกบ่คือว่า
เฮ็ดปวกก็เรียกดอกท่านนะ
ทางไหน
ทางนั่นแหละ
ทางเฮาเลยสะ
ทางเฮาก็ไม่ลดว่าบ้านชีรายนั้นได้ผู้ละกตาช่องกตา
เฮาเพิ่นคือบ่ได้เนาะ
อ้าวบ่ได้แต่ว่า
ไม่ไปหา
บ่มีเข้าไปหาก็บ่ได้
บ่ได้ไปหา บ่ได้บ่
เอ๊ะสิน้ำเนาะกระดอกกระดอนเนาะ
ว่าโธ่
มันเป่งบ่ตกแล้ว
ฝนตกโลดดำบ่ไหวแล้วไปละ
บาดนี้น้ำเลยอึดล้นคันอยู่อ่ะ
มันก็แน่ไปจัดการ
เป่งจนบ่
ดำโน่นเทียงบ่ดำโน่น
นอนย่อ
จนเป่งเป่งเป่ง โอ้ยมันสุกและได้
เขาทอดได้สอน
ทอดแล้วอรอดมันแหมเลยอีนี่
แรกแล้ว
ว่ายังอีก
นี่ให้ได้ตัวเรืองเอาตัวพวง
เอายังมัน เอาโลดมาพอกันกิน
เอาซองบ่
บ่แล้ว
อันเดียวนะ
บ่มันแห้งบ่คือใด
แห้งแหละ
มันเขาทอดละใด
เอาตัวนี้ใส่เอาไปใส่ถุงไหน
พวงละ10,000 กีบพี่น้องเอ้ย ว่าพุยเพิ่นเอามาหน้า หาพุยมาหน้าพี่น้องเอ้ย เฮาก็ว่าสิลงลกก้า จักสิได้จักหมัด เครื่องแล้วบ่
จักสิเครื่องเดือกระดับได้สามสองมือสามมือนี้
<laughs>
คนละที่เนาะ
อีเวซอสว่าเฮาก็ดำหน้าพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ดำจักมือใดแหละสิได้ลงมือ
พูดกันแก่บ่การส่งเหี่ยวมาเด้
พี่อยู่พี่
ยาบาโตนี่เท่าใด
4,000
นี่เด้บาโต
เอาลงไป
เอ็มร้อยจะหก
นั่นแหละมันดำนะฮะ พ่อ
หากระได ยัง บาดนี้ยังอัน จามเอ็ดกับอันเอ็มร้อย
12,000
ยัง12เนาะ ยังติดเด้อนะเส้นบ่เป็นเส้นใจ
เส้นพี่น้องเพิ่นเส้น เพิ่นมาเส้นพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาเส้นกินเพิ่นโอยเงิน
ใช้จามนะเอาให้แล้ว
ช่วงนี้จุกเพิ่นว่า
จุกแห้งพี่น้องเลยตอนนี้
อาหารก็จนได้เส้นวะ
จะได้เส้นเลย เส้นกับบ่เฮิงตอนแรกพี่น้อง
กูใส่ทงเสือเอามากิน
บ่ใส่ทงเสือดอก
ยามดำนาเนาะจักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย
ไปกินยากินยา แม่อยู่ได้กินกับพี่น้องเอ้ย ตะเกียนปลาหน่อไม้กับบ่ได้ข่าวมาได้มาสวบเล่น
กินหมดแล้วเนาะหน่อไม้กับพี่น้องกินได้ข้าวเดียวผู้เพิ่นย่างต่อแล้วบะ
บ่แล้ว ย่างต่อพี่น้องมาเดินต่อเพื่อจะหน้ามีไอ้ซอสจะใกล้เจอ
ป้า <laughs> ไปแล้วพี่น้องเอ้ยหามแย่งๆว่าอะไร
หน้าเลย
แย่งๆเอาเมื่อหน้าแล้ว หลานตามาซื้อกับข้าวพี่น้องซื้อก๋วยเตี๋ยว
สบายดีป่ะลูก
เป็นไดดำนาอยู่
ดำ
ดำกับไผ
ดำกับผู้ใหญ่กับลุงคนลุง
ลุงมาซอยบ่
เราก็ซอย
เป็นจังไดลุงน่ะดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นอยู่บ่
แต่ โอ้โหจะดีหรือบ่ดีก็มีแต่ถามกับถาม
ฮะยังเว้าอันน่ะอยู่
มีแต่คนว่าได้ยินในหูได้ยินในหู
ได้ยินหยัง
ไปดำหน้าไปได้
เออ
แล้วเพิ่นถามเฮาว่าอันเป็นหยังถึงจะคือนอนเทิงครัวเฮาก็บอกไอ้ผู้ใหญ่นอนโอ๊ยใจเขาก็อันหลักไปอันใจเขาก็จับไปขายดอกว่าจังซี่เฮาก็จึงย้าน บ่กล้าดำไก่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ่ดำ
บ่กล้าดำใกล้ <laughs> ย้าน จักสิเฮ็ดจั่งใดมื้อนี้เพิ่นก็มาซอยบ่ ลุอันลุงน่ะ
นอนในเถียงหั้นแหละนอน
เฮาก็บ่ได้ไปหาเพิ่นพี่น้องเฮาก็ยาก บ่ได้ไปเยี่ยมยามตาเลย ยามมื้อแลงล่ะเขามาบ่หวาน มาซื้อก๋วยเตี๋ยวไปให้ตานำบ่ โอเค เดี๋ยวเอื้อยไปเฮ็ดให้ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้น้ำหวานพี่น้องร้านตาเพิ่นมาสั่งก๋วยเตี๋ยว ขึ้นจากดำนา ก็สิตื้มให้เพิ่นสองคนสองไอ้น้องเพิ่นกินยันบ่อิ่ม ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจ้า ปรุงเองบ่ พากันกินเตี๋ยว ขึ้นแต่ดำนาพี่น้องเพิ่นขี่ รีบขี่รถมาซื้อก๋วยเตี๋ยว ซื้อไปให้ตาแหน่บ่ น้องลุยมากินก๋วยเตี๋ยว
สบายดีนะสบายดีเด้อป้าลุง
โอ้ <laughs> เป็นไงดำนาเมื่อยบ่
เหนื่อย
ฮะ
เหนื่อย
เมื่อยบ่ลุย
โวย
เฮ็ดให้เพิ่นแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นปรุงเอง ก๋วยเตี๋ยว ถ้วยละประมาณ30 บาทแหละพี่น้อง เฮาขายกะประมาณ30 บาทน้ำตก
ได้สิ
แซ่บบ่ลุย หิวพากันหิว พากันขึ้นแต่ดำนา บ่มีแนวกินบ่ เพิ่นบ่มีแนวกินพี่น้องเงินก็ เพิ่นก็เก็บไว้ซื้อกินนั่นแหละเดือนดำนาผัดบ่ได้มีเวลาหาบ่ได้หาหยัง ให้จนเต็มชามมื้อนี้ ปกติบ่ได้หลายปานนี้ดอกพี่น้อง เฮาก็ตั้งตื่มให้เพิ่นเพิ่นกินซองเอ้ยน้องเพิ่นยันบ่อิ่ม บ่เอาบ่ข้าว กินกับข้าว แล้วบ่นี่นะ
แล้ว
กูบ่อย บ่อยตอนแดง
มาแล้วตอนเพลนี่แล้วบ่
และ
คันนั้นเอื้อยจะเอาถ้วยให้เอาถ้วยแบ่งบ่ มันจังกินง่าย กินไผกินมันโลด แบ่งกันมันจังกินบ่ยากกินยากไผยากมัน
มันก็จะได้เนี่ย กูคือแดง
โอ้โห กินไปแต่แซ่บเนาะ <laughs> ลุยดำหน้าอยู่บ่ลุยนี่ บ่หวาน
ดำ
ดำบ่ แล้วจังให้มื้อนี่นะ
ได้ให้หนึ่งกาบเบิด
ได้ให้เดียว ย่านลุงอยู่บ่ลุย
ละ
ย่านบ่
ดำก็ได้หัวเอา
อยู่ว่าไผ อยู่บ่ลุยนี่
คนใหญ่ได้หัว
โอ้กินผักเก่งแท้ ให้เด็กกับปีนะกินกับผัก
อืม
กินแล้วบริการให้เลย โอ้กินไปแต่แซ่บ ฮะ
แล้วคุณยายพาไปอยู่น้ำเสร็จแล้วก็ห้าม
เห็นดิไส
ส่วนบัก
ตลาดบ่ได้ไปฮอดบ่
บ่มาเด้อ บ่มึง
อืม
ยะกูนี่สามมื้อแล้วมันบ่ได้มา
เฉพาะจะมาซื้อก๋วยเตี๋ยว คืออยากก๋วยเตี๋ยวบ่
ลูกเขา
มื้อเช้านี่กินกับหยังสะลุย มื้อเช้านี่กินข้าวกับหยัง
บ่ได้กินครับ
บ่ได้กิน บ่หวาน
กินอย่างเดียว
กินกับหยัง
หมู
หมู
อ่า
หมูซื้อมาเมื่อวาน
หมูผิด
ลุงน่ะนอนอยู่ไส
นอนอยู่เตียง
บ่ได้เข้ามาบ้านบ่
ล้างมือก็ล้างมือ
น้ำ
<laughs> ทางแน่ลุยกินกะหวานแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บไหมลุย
ได้ไหม
แซ่บบ่ แซ่บบ่ลุย
แซ่บ
เดี๋ยวบัดนี้สิไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้ตาแล้วพี่น้องเด็กๆพากันกินแล้วแหละกะ เฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องจ๋าพบกันคลิปหน้าพี่น้องกราบสบายดี
ป่าลูก
สบายดีป่าลูก
กราบสบายดีพี่น้องขอ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องแม่ขิงคำบ้านนา พบกันคลิปหน้าพี่น้อง